สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันนะครับกับแนวทาง หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับพี่ๆวันที่ สิบสาม นะครับเดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แนวทางเมื่อวานเนาะขออภัยพี่ๆด้วยนะครับมาแค่เลขเด่นในรอบเช้านะครับรอบบ่ายก็หลุดนะครับพี่ๆเช้าให้ศูนย์กับหกผลที่ออกเจ็ด สอง เก้า สาม หกนะครับของเราศูนย์ไม่มาท่านใดเอาหกไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สามหกบ่ายให้สองกับหกผลที่ออกสาม สาม หนึ่งกับสาม แปดนะครับพี่เนาะอันนี้ก็ หลุดไปนะครับพี่ๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ ส่วนในวันนี้นะครับวันพฤหัสนะครับเนาะชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยติดตามนะครับ ในรอบเช้าวันนี้นะครับให้ศูนย์กับสี่นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลขสี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก สามตัวนะครับศูนย์ สี่ สองนะครับผม นะครับอันนี้ในรอบเช้านะครับ หุ้นรอบเช้า ก็ให้ศูนย์กับสี่เนาะเจาะสี่ หนึ่ง สี่ สองแล้วก็ศูนย์ หนึ่งเนาะตัวเน้นตัวเจาะ ส่วนใน รอบบ่ายนะครับ บ่ายให้หกกับห้า รูดหกนะครับ หก หนึ่ง หก สาม หก แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า แปด สามตัวห้า หก แปด นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับหุ้นนิเคอิเนาะ วันที่ สิบสาม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆก็ขอให้แนวทางวันนี้นะครับที่แอดวางให้เนาะขอให้ พี่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับรับชมแนวทางขอให้ โชคดีเฮงๆปังๆกับแนวทางที่แอดวางให้นะครับก่อนออกไปเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสวัสดีครับ